อ่ะโอเคก็สวัสดีครับพบกับผมเอ็มในช่องเอ็มครับกันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ก็เราก็มาอยู่กันในเกมอ่า CookieRun Kakao นะครับหรือว่า CookieRun เกาหลีนั่นเองนะครับโอเควันนี้ก็จะพาเพื่อนๆนะครับมาอ่าจะเรียกว่าไงดีวะเขาจะพูดว่าไงดี <laughs> อ่าพาเพื่อนๆมาสอนวิธีการปั๊มกล่องนะฮะโดยที่เราไม่ต้องมีอ่าเจ้าตัวคุกกี้ เขาเรียกว่าคุกกี้อะไรแล้ววะผมลืมชื่อละอ่ะเดี๋ยวเข้าไปดูในเกมมันดีกว่าเออ ผมพูดมั่วๆนี่ก็งาน <laughs> เป็นอีกเรื่องนะฮะ คุกกี้นักสำรวจปะเออถ้าจะไม่ผิด น่าจะใช่แหละคุกกี้นักสำรวจนะฮะ อ่าโอเค เผื่อใครไม่รู้นะวิธีนี้นะครับเผื่อใครต้องการอยากปั๊มกล่องนะครับเนี่ย ใช่ไหมอ่าคุกกี้นักสำรวจนะฮะเราไม่ต้องใช้ตัวนี้แล้วนะครับโอเค อืมโอเคครับประมาณนี้นะครับซึ่งผมจะทำการปั๊มนะครับคือจะทำการปั๊มด่านปกติเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะเพื่อน ซึ่งอันนี้มันก็จะเปลืองหัวใจหน่อยนะครับ ถ้าเราปั๊มด่านปกตินะ โอเค ทีนี้มันก็จะมีข้อแม้อยู่นะครับอันนี้เดี๋ยวฟังข้อแม้กันก่อนเดี๋ยวคุยกันก่อนเนี่ยฟังก่อนแล้วกันข้อแม้ก็คือเราสามารถปั๊มได้แค่สามกล่องต่อรอบเท่านั้นนะครับสามกล่องย้ำเลยนะว่าแค่สามกล่องต่อรอบนะครับผมจะปั๊มให้ดูทั้งหมดเจ็ดอ่าห้า ห้าบวกเจ็ดเป็นเท่าไหร่สิบสองรอบอ่ะโอเคไปครับ โดยที่ผมจะใช้อ่าเจ้าตัวเพชรน้ำเต้านะครับตัวน้ำเต้าเนี่ยนะตัวน้ำเต้าเนี่ยนะแต่ถ้าเกิดว่าจะให้ไวหน่อยก็ใช้ตัวนี้ได้นะครับใช้ตัวนี้ได้นะครับแต่ว่า คือผมอยากได้น้ำเต้าไง อ่าโอเคเดี๋ยวเอาน้ำเต้าเสร็จก่อนรอบหนึ่งเดี๋ยวเอาเดี๋ยวผมจะมาเสกตัวนี้ให้ดูอีกรอบหนึ่งนะโอเคประมาณนี้นะครับโอเคเดี๋ยวค่อยไปทีละ step นะครับเดี๋ยว อ่าอ่ะเริ่มจากน้ำเต้าก่อนนะครับแรกๆมานะครับไม่ต้องซื้ออะไรเลยไม่ต้องไม่ต้องหาโค้ดเลยสักอย่างนะครับเข้าเกมไปเลย มาถึงแล้วกด stop ครับโอเคทีนี้เราก็ หาทั้ง ซี เอ แล้วก็ เอ็กซ์ เอ นะครับอันนี้แล้วแต่ใครนะแล้วแต่ใครจะทำนะโอเคเดี๋ยวผมจะหาแบบนี้นะครับ โอเคหนึ่งพันสี่สิบเจ็ดนะฮะเป็นโค้ดของน้ำเต้านะ ปึ๊บ ทีนี้เราก็จะเปลี่ยนนะฮะ เปลี่ยนนะครับเป็น สี่แปดศูนย์หนึ่ง นะครับโอเคเราจะเปลี่ยนเป็น สี่แปดศูนย์หนึ่ง สี่แปดศูนย์หนึ่ง นะครับ กดใช่นะครับพอเสร็จแล้ว พอเสร็จแล้วปึ๊บอืมเดี๋ยวผมจะลืม save ไปด้วยนะครับ อันนี้ผมไม่ save เพราะว่าเดี๋ยวผมจะไปเปลี่ยนเป็นตัวนู้นอยู่นะครับอ่ะ save ไปดีกว่าเดี๋ยวจะวิ่งตัวนี้ให้รู้สองสามรอบ อืมโอเค ปึ๊บนะครับอ่าเราก็วิ่งไปปกติเลยนะครับอันนี้ทำให้ดูนะ อ่าอันนี้ก็จะเป็นกล่องมาครับ อ่าแล้วก็เก็บถ้าเกิดเราไม่อยากได้กล่องธรรมดาเราก็เราก็กระโดดข้ามไปนะอืม นี่นี่ไงกล่องลุงนะครับโอเคกล่องที่สองนะครับ รอบสามเป็นกล่องอะไรเอ่ย โอเคกล่องลุงอีกอันหนึ่งฮะ โอเคพอครบสามกล่องแล้วกดออกได้เลย นี่มันไงปลอดภัยนะฮะไม่โดนแบน อ่าเห็นไหม ปึ้งนี่ไหมเพื่อนๆ เนี่ยได้แล้วนะครับเอามีปลดด่านด้วยอ้าวได้โอเคครับไป สุ่มตัวละคร L กัน ไป ไม่ใช่สุ่มเพจ L นะครับไม่ได้นะครับอ่ะไม่เป็นไร อ่ะลงอีกรอบนึงนะครับอ่ะให้ลงให้ดูอีกรอบนึง เรากดอ่าตึงไว้แล้วนะตึงค่าไว้แล้วนะครับเราก็ไม่ต้องมาหาเพิ่มนะครับไม่ต้องมาหาอีก อ่าโอเค ถ้ามีหัวใจเยอะเราก็ปั๊มได้เยอะๆนะครับปั๊มได้เรื่อยๆเลย อ่าโอเคก็ได้เป็นกล่องธรรมดานะฮะ อ่าได้กล่องทองมากล่องนึง โอเคกดออกครับ นะโอเคก็ปลอดภัยนะครับหายห่วงนะครับ หายห่วงนะครับ นะ ได้นะครับประมาณนี้ทีนี้เดี๋ยวผมจะกดออกเกมครั้งหนึ่งนะครับอ่ะออกให้หมดเลย อ่าโอเคเดี๋ยวใช้เป็นตัวช็อกโกแลตแล้วกันนะครับ มันก็จะเสกห้าวิเสกทีนึงใช่ไหม อันนี้ผมไม่มั่นใจว่าจะโดนแบนไหมนะผมว่าถ้าเกิดมันเสกเร็วไปนะฮะอ่ะ สามวิจะเสกครั้งหนึ่งใช่ไหมครับทีนี้ก็เหมือนเดิมครับโค้ดนะครับ เราไปหาตรงนี้นะครับ โอเค ต้อง เอ็ก อี เท่านั้นนะครับโอเค เฮ้ยอันนี้ ซี เอ เท่านั้นสิเออโอ้ลืมแล้วผม เบอร์เหมือนกันนะ <laughs> โทษทีโทษทีนะฮะลืมลืมลืม อ่าโอเคมาต่อครับ โอ้ยโทรศัพท์เข้าแป๊บนึงฮะ โอเคมาต่อครับ นี่ก็กดที่หนึ่งศูนย์หนึ่งห้าครับก็ไปที่ ล็อกข้างนี้ไว้ นี่ก็ reward เป็นเป็นแปดครับ ก็นี้ เปลี่ยนเป็น อ่า อะไรนะสอสี่แปดศูนย์หนึ่ง สี่แปดศูนย์หนึ่ง กดใช่ครับ โอเค ทีนี้เราก็กด save <coughs> ลืมล็อกไว้ด้วย ล็อกหรือว่าตึงนั่นแหละครับ ผมใส่โค้ดถูกไปเนี่ย สี่แปดศูนย์หนึ่ง โอเค อ่า อันนี้ อ่ะ กดออกไปเลยนะครับ อืม โอเค เราลองเล่นเลยนะฮะ <coughs> โอ้ ขึ้น สามจี เฉย เออ แสดงว่าไม่ได้แน่เลยเนี่ย เดี๋ยวลองแป๊บหนึ่งนะฮะ พอดีผมเปิดตัวเกมค้างไว้นะฮะ เมื่อกี้ ออกไปธุระมา ไม่ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงผมขออนุญาตออกเข้าเกมใหม่ก่อน โอเค เราดูครับว่ามันจะได้หรือไม่ได้นะ ถ้าไม่ได้ก็คือใช้แค่อันแรกก็พอนะครับ โอเค เดี๋ยวเอาใหม่หมดเลยนะครับ เริ่มต้นใหม่เลย พอดีผมไปข้างนอกมาเมื่อกี้ เปิดตัวเกมทิ้งไว้นะครับ ไม่รู้มันเกี่ยวไหม โอเค เหมือนเดิมครับ อ่า เป็น C เองเดียว โอเค อ่า โอเค ปึ๊บ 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 ถ้าวิธีนี้ไม่ได้ก็แสดงว่าไม่ได้ <laughs> นั่นแหละ สี่แปดศูนย์หนึ่ง โอเค เซฟ อ่า เดี๋ยวลองวิ่งตรงนี้ดีครับว่าได้ไหมอ่า ไม่ได้ โอเค มันเสกไม่ได้นะครับ เฮ้ย เออ ถูกแล้ว ไม่ได้นะครับ อ่ะ โอเค ไม่ได้นะ อ่ะ กดออกไปก็แสดงว่าไม่ได้นะครับ หรือมันได้ปะ เดี๋ยวลองกดลงอีกทีนะ อ่ะ ลองดูฮะว่าจะได้ไหม <coughs> อ่าได้เออโอเค แสดงว่ามันแค่ไม่โชว์ในนั้นเฉยๆนะครับโอเค แต่มันจะเสกไวหน่อยนะครับอันนี้ก็มาดูครับว่าจะโดนแบนไหม อ่าโอเคชิวๆนะครับ เห็นไหมเออแค่คุกกี้เริ่มไอ อันนี้เริ่มต้นก็ได้แล้วนะครับโอเคนะครับจะได้ไม่ต้อง <coughs> ไปเสียเวลาสุ่มหาน้ำเต้าอ่ะเนาะโอเคครับไป อีกสักรอบ เออนี่มันเสกเร็วขึ้นเนี่ยมันก็จะจบตาเร็วขึ้นเนี่ย โอเควิ่งไม่ชนไปเลยครับไม่เป็นไรหรอก โอเค ก็จะเกินสามนะฮะเออเรียบร้อย <laughs> เรียบร้อย ไม่นะ ถ้าค้างนี้เรียบร้อยแล้วครับ <laughs> โอเค ใช้ตัวน้ำเต้าดีสุด <laughs> เลิก <laughs> โอเคกูป้องปั้นดีใหม่อีกแล้วโอเค โอ้ โอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เอาเชิญใหม่คลิปหน้านะครับ คราวนี้ขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ